เดินทางมาถึงมวยคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับนักชกจากศรีรัตนศรีสะเกษเสียงปรบมือให้กับกุมารเงินจิตรเมืองนนท์ ส่วนน้ำเงินนะครับจากอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับโชคทวี สจ.ต้อม กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กิจจาดวงดาวพารัม ให้คะแนนสามท่านมีโรจนวัฒน์สมศรีวรวิทย์เชื้อสุวรรณและธินกรณพัทลุง
กับเดินทางมาถึงคู่ที่สองครับ จริงๆแล้วคู่นี้จัดวางให้เป็นคู่รองครับเป็นรองคู่เอก แต่ว่าเอาขึ้นมาชกก่อนครับกุมารเงินกับโชคทวี ดู ประวัติของนักมวยคู่นี้ก่อนนะครับทางด้านมุมแดง กุมารเงินจิตรเมืองนนท์ เป็นนักมวยจาก ตำบลสระเยาอำเภอศรีอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ ชื่อจริงอนุรักษ์กายอ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์ครับมีหัวหน้าคณะก็คือคุณอ้วนเมืองนนท์ โอ้โหชกมวยมาเป็นร้อยครับร้อยร้อยครั้งฮะ สองครั้งหลังนี่ก็มีชนะน็อกขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลที่อ่างทองล่าสุดชนะคะแนน คู่ชกคือโชคทวี สจ.ต้อมมานะครับ ชกมาที่ราชดำเนินฮะโดยทางด้าน กุมารเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนมา
ส่วนทางด้านของน้ำเงินครับ นักชกจากตำบล ไม้กรอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ชื่อหนุ่ม โลคำอายุ สิบเก้า ปีครับสำหรับโชคทวีสิทธิ์สจ.ต้อมหรือว่าโชคทวี สจ.ต้อม สรศักดิ์แซ่ตั้งครับเสียตีทีเด็ดเก้าเก้าครับ หัวหน้าคณะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ดเก้าเก้า สามฟอร์มหลังนี่แพ้หมดแพ้รวดเลยนะครับแพ้ยอดศิลาแฟร์เทคนะครับเป็นแบบแพ้น็อกด้วยแพ้คะแนนกุมารทองจิตเมืองนนท์ครับที่อตกสามแล้วก็แพ้คะแนนกุมารเงินจิตเมืองนนท์ที่ราชดำเนินครับเรียกว่าทั้งแฝดพี่แฝดน้องกุมารทองและกุมารเงินเจ้าโชคทวีแพ้ทั้งคู่เลย
ครับแต่ย้ำกันอีกรายการหนึ่งสำหรับผลงานคุณภาพที่โปรโมเตอร์ดีเด่นสี่ปีซ้อนของการกีฬาแห่งประเทศไทยการันตีว่าไม่น่าจะสร้างความผิดหวังให้กับพี่น้องแฟนมวยกับศึกเกียรติเพชรโบแขกพีเควันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมก็คือวันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันจันทร์เมื่อรืนครับเมื่อรืนเรียกว่าไปดูมวยรายการของโกเดะที่ทุ่งสงจบก็กลับมาที่ลุมพินีรามินทราดูมานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์ครับสุดยอดมากครับชั่วโมงนี้ฟอร์มสดจริงๆเจอกับยอดยอดวิชาเข้มมวยไทยพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์เดชศักดาสิทธิ์สองพี่น้องครับประเภทเดินหน้าฆ่าลูกเดียวเที่ยวนี้เจอมวยประเภทซื้อแปะเลยครับมวยชั้นครูจริงกลับมาแล้วครับยอดทองไทยเกียรติเจริญชัยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์และคู่คาใจ จากชกวันนั้นที่ราชดำเนินครับเที่ยวนี้มาที่ลุมพินีกับเกียรติเพชรบุกแขกพีเค รณชัยสันติอุบลครับซ้ายขว้างค้อนจากอุบลครับเจอเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์สุดยอดครับร้อยสิบปอนด์และป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้างเจอวิวเพชรโกศล นอกจากนี้ยังมียอดชัดชายหูโรงน้ำแข็งเจอกับโชคพิชิตเจียวมุกดาหารคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือนี่ไม่แพ้ใครเลยครับไม่น้อยกว่าสิบห้าครั้งแล้วครับเจอกับกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวเที่ยวนี้ฮะและเปิดหัวคู่แรกด้วยดาวพรัญชัยกับชาละวันสอธนเพชรนี่คือผลงานคุณภาพกลับมาอีกแล้วที่พี่น้องถามหาบอกจะเมื่อไรจะมีเกียรติเพชรมาแล้วครับเกียรติเพชรยี่สิบเก้านี้พบกันที่ลุมพินีรามอินทราครับ
วันอังคารที่กำลังจะมาถึงนี่แหละนะครับ ลุมพินีครับ แฟนตรึมคลื่นมหาชนคนมวยตรึมเหมือนเดิมผลงานของคุณภาพ
เรียกว่าคุ้ม
โปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมสี่ปีซ้อนนะครับชุ้น
ครับ
เกียรติเพชร
คุ้มค่าดูทุกคู่ต้องดูศึกเกียรติเพชรนะครับกำลังใจของพี่น้องคนไทยฮะ ผลงานล่าสุดที่คุณชุนรับผิดชอบก็คือลุมพินีเกริกไกรนั้นทำยอดเกินสามล้านครับ
อ้วนเมืองนนท์ครับถอดมงคลให้กับทางด้านของ กุมารเงินจิตเมืองนนท์ครับ เพิ่งประสบความสำเร็จในการทำยอดมวยสามพศมารับรางวัลไปเมื่อวานครับ อ้วนเมืองนนท์แล้วก็โปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วนั่นก็คือพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับคว้ารางวัล
อ่า
นักชกถ้วยพระราชทานยอดมวยสามพศ คนแรกในประวัติศาสตร์
โอ้โห ยังไม่มีใครทำได้เลยครับมีพันพยัคฆ์คนนี้นะครับเป็นคนแรกแล้วก็จะจัดเลี้ยงฉลองยอดมวยสามพศให้กับพันพยัคฆ์และก็แชมป์ในค่ายจิตเมืองอีกหลายคนในวันเสาร์ที่สองเมษายนนะคุณป๋อง
โอ้
ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์
คือต้องบอกว่าปิดเมืองเลี้ยงเลยนะครับโอ้เพราะว่าดูแล้วนี่สามพศนี่ไม่รู้ใครจะทำได้อีกหรือไม่นะครับยิ่งใหญ่มากๆนะครับปิดเมืองเลี้ยงเลยนะครับคุณสมจิตแว่นแก้วและคุณอ้วนเมืองนนท์
<laughs> ครับ อ่า อ่าแล้วก็เดินหน้าต่อล่าสามล่าสี่พศต่อแล้วครับสำหรับพันพยัคฆ์ก็ไม่แน่นะ เป็นไปได้แล้วก็เป็นเป็นไปไม่ได้ครับนั้นอยู่ที่พันพยัคฆ์นะครับว่าจะทำได้หรือเปล่าจากสามแล้วก็จะเป็นสี่ครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
อายุยังน้อยฮะ
อายุเพิ่งยี่สิบเอง อายุยี่สิบปีคว้ายอดมวยสามพศครับพันมายักษ์ไอ้คลาวครับไอ้คลาว
อ่า
<laughs> คุณพ่อคุณแม่นี่ชอบทองกวาว
แต่ว่าครับ
อ่ามนต์รักลูกทุ่งก็เลยมาตั้งชื่อลูกว่าคลาว
แล้วจะมีน้องชายกำลังเดินเจริญรอยตามพี่ชายอยู่นะเขี้ยวพยัคฆ์เขี้ยวพยัคฆ์จะเจอกับรณชัยยี่สิบเก้าเมื่อรืนนี้ครับที่ลุมพินีโอ้โหแปลบแปลบแปลบชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบคู่นี้ครับที่สำคัญวันนั้นชกที่ราชดำเนินร้อยแปดเขี้ยวพยัคฆ์กับรณชัยเที่ยวนี้เพิ่มเป็นร้อยสิบ
โอ้
อ่า
ไม่ไม่ง่ายแล้วสิไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
อ่าไม่ง่ายแล้วไม่ง่ายแล้ววันนั้นรณชัยบอกน้ำหนักผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่หมายถึงน้ำหนักของอาวุธอะเตะเตะ
ใช่ครับแม่เตะเตะนี่เบาหวิวเลยครับวันนั้น
อ่าเตะเบาหวิวอ้าวเพิ่มให้เป็นร้อยสิบ ไปเอาคืนครับไปเอาคืน
หรือจะซ้ำ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปดูต้องไปพิสูจน์กัน
ครับลุมพินีโอ้โหแฟนเติมอีกแน่ครับเพราะว่าแฟนพันธุ์แท้ของเกียรติเพชรเจ็ดสีเยอะจริงๆกลับไปดูแล้วคุ้มค่าแล้วครับทุกคู่
ครับ ครับผม ส่วนคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเราก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบงามๆเลยนะครับกลองกลางวางอกเลยครับสำหรับผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสด บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา โตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต ยางมอเตอร์ไซค์ดีสโตนมั่นใจไปได้ไกลกว่าเดิมปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา แอล พี ตราเสือดาวยาเก๊กคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบและก็ผลิตภัณฑ์ไลมอนครับปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านหมดไปโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด
ครับวันนั้นชนะมาหกมีนาคมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ แต่วันนี้ตามมาถอนแค้นถึงถิ่นเลยครับ เออตกสาม แต่เราเชื่อมือเชื่อมั่นทีมกรรมการผู้ตัดสินนะคุณป๋อง
โอ้สีสีเสื้อไม่เกี่ยว
ว่า หน้าเสือไม่มี
อ่า
สีเสื้อไม่เกี่ยวครับวลีของทีมกรรมการพิจิตรพรหมคง ถูกอกถูกใจพี่น้องแฟนมวยมากครับตอนนี้ครับ
ครับก็แขนไม่แขนแหละครับโชคโชคทวีครับ แขนไม่แขนแหละครับแกเล็งทีปากอย่างเดียวเลยครับ
วันนี้นำทีมชุดใหญ่มาเลยคุณตีสะพานควายครับ
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ฮอน เอ็กซ์ เอส เม็ดเล็ก เย็น สดชื่น ฮอน เอ็กซ์ เอส Sugar Free
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
กลับมาติดตามกันต่อนะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับปวดเมื่อยใช้น้ำมันเหลืองสมุนไพรเซงซิมอิ้วและยาหม่องน้ำเชงเชงอิ้วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตาคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณหน่วยทงกกน้ำจิ้มทะเลเด็ดตราน้ำพรครับแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเต็มอนุบาลถึงป หก ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์จากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัด
และพี่น้องทางเหนือก็เปิดนาวยี่สิบหกชมกันเยอะครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแพร่น่านอุตรดิตถ์ลำพูนลำปางชมกันจริงๆนะคุณป๋องฉะนั้นฝากหน่อยพี่น้องทางเหนือครับศึกวันโชคชัยบวกสอโอเล่วันพุธที่หกเมษายนนี้ครับศึกวันโชคชัยบวกสอโอเล่บวกเกียรติเพชรเจ็ดสีณสนามมวยเดชานุเคราะห์ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ดูฤทธิเทวดาสอนนิพาพรเจอแสนสถานพีเคสัญชัยมวยไทยยิมโอ้โหจัดอย่างนี้เลยนะแปดแสนเล็กราชานนท์เจอยอดวันดีนิติสมุยปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงเจอรุ่งเกียรติอิบเนแเพชรภูซางกีฬาสปอร์ตปะทะกับซุปเปอร์เจ๋งปอพีนภัทรเต็มอัตราศึกครับศึกวันโชคชัยบวกสาวโอเล่บวกเกียรติเพชรเจ็ดสีหกเมษายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไม่ดูไม่ได้ครับรายการแบบนี้บนเวทียกที่สองครับสำหรับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับ ไฟล้างตาของโชคทวีครับ กรรมการกิจจาดวงดาวพารามครับก็เตือนครับเตือนอย่างเป็นทางการแหละครับแบบนี้ครับ
ครับให้นักมวยออกอาวุธเยอะๆอ่ารางวัลเรามีให้ เพียบ
ก็จากแอนดาซินนะครับ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดก็จระเข้ฟาดหางนะครับก็รับไปครับ สามหมื่น บาท แล้วก็เข่าลอยศอกกลับแต่ก้านคอก็ หนึ่งหมื่น บาทแจกทันทีครับ ผู้ดูเดือดก็มีให้ด้วยนะครับจากร้านสารแหน่แล้วก็เวชภัณฑ์ยาสมุนไพรแก้ขู่อุ้ยเกี่ยวแล้วต่อยขวาไม่โดนครับ ถีบขวาครับ โอ้กับปั้นขวาครับมาเต็มเต็มหมัดครับ
วันนี้ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือว่าทางด้าน โชคทวีจะถอนแค้นสำเร็จ เกมละเอียดจริงๆวันนี้โชคทวี กางเกงสีน้ำเงินครับมวยจากอำนาจเจริญ อีสานครับ อำนาจเจริญแต่ก่อนก็ขึ้นกับจังหวัดอุบลนะแต่นี้แยกมาเป็นจังหวัดอุบลนานแล้วครับโอ้โห ขึ้นก้านคอเลยครับ
นี่แหละครับเผลอไม่ได้ครับมวยไทยครับแอนตาซินเตรียมแจกอยู่แล้วครับแข้งขวาหมัดขวาครับหมัดขวาของกุมารเงินไม่โดน ถักขาด ฮุกซ้ายไม่ได้
มวยจากอำนาจเจริญออกมาซ้อมอยู่กับคุณตีเก้าเก้าครับย่านสะพานควายครับ
แข้งซ้ายของโชคทวีครับ ถีบคืนครับ กุมารเงิน
ทีมงานของ ทีเด็ดเก้าเก้าวันนี้มากันเยอะจริงๆครับ แต่ว่ามาด้วยความมั่นใจครับ
แข้งซ้ายครับซ้อมมาเป็นแรมเดือนมั่นใจครับแต่ว่ากุมารเงินนี่คือคนให้คำตอบแหละครับกำปั้นขวาคืนบ้างแต่ว่าโชคทวีนี่บล็อกทางไม่ได้ครับ
อ่า เคยชนะมาแล้วกุมารเงิน กลัวซะที่ไหน นี่
แข้งขวาครับ
แต่ว่าถ้าไม่ออกอาวุธก็ไม่ได้คะแนนนะบอกไว้ก่อน โอ้ต่างฝ่ายต่างระวังตัวแจครับ ยกที่สองอยู่
ลำหักลำโค่นดีทั้งคู่นะครับโอ้โหกำปั้นไปครับกำปั้นพยายามบวกคืนครับกุมารเงินแข้งขวาครับ
โอ้ย โอ้
แม่รับแล้วคืนขวาครับกุมารเงิน
เตะแม่นเหมือนกันครับ เปรี้ยงเข้าไปครับอีกขวาของโชขึ้นสูง โอ้โหลึกเข้าไปนิดหนึ่งก็ซอกคอเลยแหละครับ
ฝากไว้ก่อน
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
ใหม่โจอี้เจ็ตสองถ่ายรูปสวยเซลฟี่สะใจ แอล อี ดี Flash หน้าหลังเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ทีวี แอล อี ดี บอสวิก ผู้นำด้านเทคโนโลยีภาพและเสียง ภาครับระบบดิจิตอลทีวี คมชัดด้วยระบบ Full เอช ดี ให้ความคมชัดสูง ภาพเสียงสดใส สมจริง ทุกรายละเอียดต้องบอสวิก บอสบอสวิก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 บอสวิก
ใหม่โจอี้เจ็ตสองแรงกว่า ลื่นกว่า เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
กลับมาครับคุณผู้ชมครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ขอบพระคุณครับยากระใสเส้นตราโคทีมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชบ้านไผ่ขอนแก่นเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกชุดกีฬากีฬาสจสมคิดมากวงสจไพฑูรย์จันแจ่มร้านสารแหน่ห้าแยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะร้านโอเคยี่สิบช็อปทุกอย่างยี่สิบบาทเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศติดต่อคุณเบนซ์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หกซาร่าแอนตาซินทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคำบุตรติดอยู่ข้างขวดอุปกรณ์มวยท็อปคิงอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด สาม เค Active Hybrid แบตเตอรี่ติดรถที่ทำให้ชีวิตไม่ติดขัด
กับวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด ที่ทุ่งสงก็ยิ่งใหญ่ครับมีเมืองไทยแต่กระแสนก็สุดยอดวันที่ หก เมษายนไปทางเหนือวันโชคชัยบวกเสาเล่บวกเกตเพชรเจ็ดสีก็สุดยอดฤทธิเทวดาสอนนิพาพรกระแสนสถานพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแต่ว่า แปด เมษาที่มันจาคีรีขอนแก่นคุณป๋องก็สุดยอดครับคุณบุญธรรมสุดชาร่วมกับโปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรจัดศึกสวรรค์สร้างบวกเกียรติเพชรเจ็ดสีปะทะคอนเสิร์ตกระแตอาสยามเวทีมวยชั่วคราวข้างโรงเรียนมันจาศึกษาอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ
วันฉลองเจอกับจอมโหดไปดูกันนะครับกระแตอาสยามก็น่าดู น่าดูทั้งมวยน่าดูทั้งคอนเสิร์ต
ครับ
พี่แกถอดรหัสมิสเตอร์ป๋องไปด้วยเพราะว่าน่าดูแบบนี้ต้องไป
โอ้ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ วันมีโชคผู้หวงทองเนี่ยเจอข้าวหอมสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ชนะมานพี่เกศสัญชัยมวยไทยยิมต่อยกับเผด็จศึกจอพชรพลหรือเจ้าง้อป่าสากายแสนเก่งกีฬาสปอร์ตกับก้องเกียรติทอพรานสี่สิบเก้า หนึ่งล้านเล็กเจอกรังสปรีน้อยวันฉลองเจอจอมโหดครับพี่น้องขอนแก่นและจังหวัดภาคอีสานเตรียมพบกับ ศึกสวรรค์สร้างบัวเกียรติเพชรเจ็ดสีเลยครับที่มัญจาคีรีครับ
กำปั้นขวาโอ้โหไปสองหมัดเลยครับกุมารเงินครับแข้งขวาของโชคทวีครับคืนด้วยแข้งขวาครับกุมารเงินครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วนะครับกำปั้นขวากำปั้นขวาครับ โชคทวีแม่แข้งขวาแม่ระวังฮุกซ้าย ถีบซ้ายครับโชคทวี กุมารเงินถีบซ้ายครับแม่มวยคู่นี้เหมือนโกรธกันมาครับแข้งซ้ายครับ เหวี่ยงหมัดซ้ายไม่โดนครับ
เอาละวันนี้หมัดของกุมารเงิน โอ้มีทั้งสองมา
โอ้แลกกันมันครับเองมาค่าคืน โยกเข้าไปครับกุมารเงินครับถีบซ้ายนำไปก่อน
โชคทวีจะประมาทไม่ได้เลยครับ มือเก่ากัดหลุดไม่ได้เตะขวาเข้าไปเกี่ยวแล้วโต้คืนกุมารเงิน โอ้ทันกันครับ เกมยัง คู่ขี้สูสี
เอียดอาร์ตเอียดอาร์ต เดินต่อครับกุมารเงินครับ
โอ้ครั้งก่อนกว่าจะเฉือนกันได้ก็นู่นนายกท้ายๆครับ ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมอีกแล้วครับ สองครั้งครับไม่น่าจะพอแล้วคุณป๋องเกมอย่างนี้
ต้องมีภาคสามต้องมีภาคสามขนาดทองยังมีโอ้หลายภาคเลยแข้งซ้ายมาเมื่อเกี่ยว โอ้จะแข้งขวาครับกุมารเงินครับ
เอาเราเริ่มเตะติดบังแล้วกุมารเงินต่อยต่อยไม่ถึงต่อยไม่โดนเข้าไปจับวงในโชคทวีกันแล้วเสียบคามาแถมไปดอกหนึ่ง
เอาละครับทางด้านของทีมงานจิตเมืองนนท์บอกว่าเดินครับเจอแข้งขวาคืนด้วยขวาครับ กำปั้นขวาอ้าแข้งซ้ายไม่โดนครับ ซ้ายมาซ้ายหน้าครับแล้วก็คืนด้วยซ้าย
หมัดของกุมารเงินนี่แหละฮะ กดดันโชคทวีตลอดเหมือนกันนะ โชคทวีหาเหลี่ยมในการที่จะตีเข่าจับไม่ได้จังหวะเสียบเข้าไปหนึ่งที
แม่เสียบลูกนี้สวยครับฟันศอกซ้ายครับโชคทวีครับ แข้งขวามาครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับกุมารเงินครับ
ออกอาวุธไม่หยุดเลยครับคู่นี้ยกที่สามนี่ แล้วก็เป็นฝ่ายเปิดเกมกุมารเงินเบียดเข้าไปช้าๆโยกเข้าไปโอ้โหหมดยกเสียก่อนครับเกมกำลังถึงอาวุธเลยทีเดียว
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
อ๋อไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวบรรเทาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อเข่าเส้นเอ็นติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง แปด แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง แปด แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม
ดูครับแข้งขวาของโชคทวีครับแล้วพยายามจะทีบอก กำปั้นขวาครับวันนี้กุมารเงินเน้นไปที่หมัดครับแหมหน้าสะบัดน้ำกระจายเนี่ยครับจังหวะออกไปสองหมัดโชคทวีก็พยายามบล็อกคางไว้ให้ดีครับแต่ว่าแข้งขวานี่สวยครับกุมารเงินโต้ด้วยขวา ยังต้องตามต่อครับคุณผู้ชมครับ
เป็นคู่มวยคุณภาพที่คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่โดยโปรโมเตอร์เดียของเราครับทิติวัฒน์ธีระเดชพงษ์รังสรรค์ความมันมันความสนุกสนานในรูปแบบศิลปะมวยไทยให้พี่น้องได้ชมทางช่อง นาว ยี่สิบหก ทุกวันอาทิตย์ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ
เดี๋ยวตามต่อครับคุณผู้ชมครับ กำลังเข้มข้นทีเดียวนะครับผ่านไปสามยก ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูก ยังไปไหนไม่ไกลครับ ผู้นำและก็ผู้ตามครับ
เอาล่ะพี่น้องชาวยโสธรวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับดูมวยดีแถมได้กุศลโดยผู้ใหญ่กำนันนิรันดร์ภาคะและก็นายกสิทธิชัยหาวงนายกกายนายกอบตเหล่าไฮครับจัดมวยหาทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ยากจนวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ครับที่สนามมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านเหล่าไฮอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ
ครับน้ำใจยิ่งใหญ่มากนะครับกำนันนิรันดร์ภาคะแล้วก็นายกกายครับสิทธิชัยหาวงครับไปร่วมด้วยช่วยกันเชียร์ครับสามสิบเอ็ดมีนาคมบนเวทีสู้ต่อครับยกสี่ครับแม่แข้งแข้งขวาครับโชคทวีครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินบ้างแล้ว
กุมารเงินนี่แกได้ทั้งซ้ายและขวาครับอุ้ยบวกหมัดใครดีใครอยู่ ดูให้ดีๆครับห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ ผลเปลตเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมเลยครับเกมอย่างนี้
เสียบขวาครับโชคทวีครับต้องเร่งเกมของตัวเองขึ้นมาครับ เกียร์หลังไม่มีแล้วครับโชคทวี แม่พยายามจะต่อยครับเจอเข่าขวาของกุมารเงินตั้งแขนและแทงเข่าแล้วก็ขวางเอาเจอซ้ายแทงขวาเตอร์ครับดูครับดูการตั้งแขนครับ
โอ้โห พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์กระชากมาเสียบแต่ว่าจังหวะพลิกของโชคทวีเขา โอ้พลิกได้สวยก้นจะเบาลงไปกุมารเงิน แล้วก็
ต้องลุยต้องลุยต่อครับ
เกมตั้งรับกุมารเงินตั้งรับประสานแข้งโอ้โหนิ่งทั้งคู่เลย โอ้ยต่อยหมัดแล้วเข้าไปจับในกุมารเงิน
ตีได้ไม่ได้เอาตีเข่าขวาครับเจอซ้ายของโชคทวีครับเสียบซ้ายครับเกี่ยวขาแข้งขวาครับตามด้วยหมัดแข้งขวาคืนครับกุมารเงินถีบออก
โอ้โหต่างฝ่ายต่างเปิดเปิดเกมแรกเลยอย่างนี้เขาเรียกเปิดเกมแรกคุณป๋อง
อืมไม่ไม่ถอยแล้วนะครับไม่ถอยแล้วนะครับ
คือบางจังหวะเขาไม่บังเลยฮะโดนต่อโดนคนละทีเลยวัดวัดใจกันเลยครับ
ใครหนักกว่าครับใครหนักกว่าครับเดี๋ยวรู้ครับ เดินเข้าหาครับโชคทวีกุมารเงินแม่ก็เกรงแข้งขวารอเลยครับ
ยกนี้เป็นยกที่สี่แล้วด้วย ยกที่สี่ โอ้โหต่อยหมัดต่อยหมัดคืนกันไม่โดนโชคทวีเตะโดนเกี่ยว โอ้เสียเหลี่ยมหน่อยครับโชคทวีเจอเหลี่ยมออกข้างออกข้างหลังของกุมารเงินเขาให้ซะแล้ว ออกมา
ยังพยายามอยู่ครับโชคทวีครับ เดินเข้าหาครับแง่กำปั้นขวาต่อยถักทาครับแล้วก็กุมารเงินป้องกันครับ
มีแทงและขวาเอาไว้กอดเอาไว้ครับ ยังไม่ละความพยายามโชคทวีเข้ามาสู่ช่วงปลายยกที่สี่ อาจจะเสี่ยงหมัดก่อนแล้วครับหมัดหรือแข้งจะไปก่อนเท่านั้น โอ้มันเงินคอยบังแล้วก็โต้คืนกลับเหมือนกัน เกมตั้งรับครับ พอส่งโอ้ยมันเฉียวไปเฉียดมา แต่ลึกไปอีกหน่อยครับ แต่ต่อยทิ้งเต็มไหลเลยฮะทิ้งสุดเหวี่ยงกันน้ำหมัดของโชคทวี
หมดยกสี่ครับพักก่อนครับ
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซินเป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซินมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำแอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ปวดท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กลิ่นหอมเย็นมีติดบ้านไว้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
มาพิสูจน์กันว่าหมากฝรั่งคลอเรตจะสดชื่นนาน สามสิบ นาทีหรือเปล่า
ผ่านค่ะ
พิสูจน์แล้วหมากฝรั่งคลอเรตสดชื่นนาน สามสิบ นาที ผ่าน ชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับจังหวะวางแข้งซ้ายของกุมารเงินซ้ายคืนครับแล้วก็โต้ทันควันครับเกี่ยวได้โดนหมัด นี่ครับ อาวุธที่ออกมานี่กุมารเงินชักจะเห็นหมดครับ ประสานแข้งครับต่างคนต่างโดน นี่ครับสุภาพสตรีสาวสวยครับก็ให้ความสนใจกับมวยไทยครับ บรรยากาศคึกคักเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับถนนทุกสายไปที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ birthday ให้ตัวเองยิ่งใหญ่
ก็เป็นการกุศลแล้วครับรายได้ทั้งหมด ไม่หักค่าใช้จ่ายครับ ขั้นต่ำก็ล้านสองแสนคือโรงเรียนละสองแสนหกโรงเรียนครับโรงเรียนสตรีทุ่งสงโรงเรียนมัธยมเทศบาลวัดท่าแพโรงเรียนขอนหาดประชาสรรค์โรงเรียนทุ่งสงโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชและโรงเรียนเทศบาลวัดชัยชุมพลโรงเรียนละสองแสนแต่ถ้าว่ายอดค่าผ่านประตูได้เกิน มาเท่าไหร่ก็จะมอบให้กับโรงเรียนทั้งหมดเลยครับไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้นเลยครับฉะนั้นดูมือดูมวยดูมวยดีแถมได้กุศลครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้อย่าลืมครับถนนทุกสายมุ่งตรงสู่สนามมวยหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ก็น้ำใจยิ่งใหญ่มากนะครับต้องบอกเลยครับว่าน้ำใจยิ่งใหญ่มากครับ คือมีแล้วก็ไม่ลืมที่จะเผื่อแผ่ให้คนอื่นนะครับโดยเฉพาะการศึกษาครับ
ครับ ก็คนไทยเราหัวใจคือการศึกษาครับแต่ว่าหัวใจของโกวาและโกเดะ ก็คือการได้เห็นพี่น้องแฟนมวยภาคใต้ครับมีความสุขกับการได้มาดูมวยในวันที่ ยี่สิบแปด คือวันพรุ่งนี้ครับ
ส่วนโชคทวีบนเวทีก็ยังไม่ยอมนะครับ ยังพยายามเดินเข้าหาแต่ว่าจับแล้วไม่ตีครับกรรมการกิจจาดวงดาวพารัม แยกออกมา
ย้ำแล้วครับว่าพรุ่งนี้สุภาพบุรุษสามร้อยสุภาพสตรีสองร้อยครับ หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วครับคู่เอกไปดูเมืองไทยกับแสนซึ่ง ยืนยันว่าเมืองไทยพักผ่อน ไปล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับที่ทุ่งสงเรียบร้อยแล้วครับพร้อมทำศึกในวันพรุ่งนี้แน่นอนครับ
ครับก็ถูกไม่ถูกก็คิดเอาเองนะครับคู่นี้ชกคู่เอก ล่าสุดนี้ก็เก็บห้าร้อยครับแต่ว่าพี่น้องทางใต้แล้วก็แฟนมวยที่จะไปดูเนี่ยชายสามร้อยหญิงสองร้อยบาทถูกมากครับถูกมากกับ
ครับห้าร้อย หาดูที่ไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าคู่ประกอบรายการก็เอกเอกทั้งนั้นครับสิงห์นี่ฮะขวัญใจพี่น้องทุ่งสงเลย สิงห์สิงห์ครับ สิงห์นี่ก็ได้ลุ้นยอดมวยเหมือนกันนะเข้ามาลุ้นเหมือนกันนะ
ครับผมก็ ติดหนึ่งในสามครับสำหรับสิงห์พ้ระรานชัย
โอ ครับเจอเพชรพรุ่งนี้ศักดิ์ชัยน้อยก็เจอเจนรงค์โดยเฉพาะคู่นี้คู่หนึ่งไฮไลท์เลยครับปีใหม่เอราวัณกับเขี้ยวพรัญชัย คือคลาดแคล้วกันรายการสี่มีนาลุมพินีเกริกไกร ก็คุณชุนก็มอบให้โกเดเอามาลงในวันพรุ่งนี้เลยครับสุดยอดครับวันพรุ่งนี้พลาดไม่ได้สำหรับคอมวยไทยพันธุ์แท้ครับ จบแล้วครับคู่ที่สอง สนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจอีกครั้งหนึ่ง ดูกรรมการกิจจาดวงดาวพารามตรวจใบให้คะแนนแล้วชูมือไปที่ มุมแดงครับกุมารเงิน จิตรเมืองนนท์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป